من ازداد علما ولم يزدد هدى لم يزدد من الله إلا بعدا. Artinya ใจความของหะดีษตอนนี้บอกว่าไง Sesiapa yang bertambah ilmunya, ผู้ใดก็ตามที่ความรู้ของเขานั้นเพิ่มขึ้น Sedangkan hidayahnya, ai amalannya tidak bertambah. ในขณะที่ฮิดายะห์หรือการได้รับทางนำของเขา อามัลของเขา หรือการปฏิบัติตนของเขา tidak bertambah มันไม่ได้เพิ่มขึ้น ใครก็ตามอิลมูเพิ่ม แต่อามัลไม่เพิ่ม อิลมูเพิ่ม แต่ไม่ค่อยปฏิบัติ เป็นยังไงล่ะคนแบบนั้นน่ะ Maka ia hanya bertambah jauh daripada rahmat Allah. ก็เท่ากับเขานั้นได้เพิ่มความห่างไกลจากพระเมตตาของอัลลอฮ์ ใครก็ตามยิ่งเรียนยิ่งรู้เยอะ แต่ไม่ได้เพิ่มตักวา ไม่ได้ค่อยอามัล รู้แต่ไม่อามัล ไม่ค่อยจะปฏิบัติเลย รู้อย่างเดียว คนแบบนี้เป็นยังไงล่ะ เท่ากับเขาเพิ่มความห่างไกลจากอัลลอฮ์ ยิ่งรู้แต่กลับไม่ปฏิบัติ ก็เท่ากับยิ่งเพิ่มความห่างไกลออกไป ใครก็ตามความรู้เพิ่ม แต่ทางนำกลับไม่ได้รับเพิ่ม จงรู้ไว้คนประเภทนั้น เขาไม่ได้เพิ่มอะไร ยกเว้นไว้เสียแต่เขาได้เพิ่มความห่างไกล ยิ่งห่างไกลจากอัลลอฮ์ ยิ่งรู้เพิ่ม แต่ทางนำไม่ค่อยเพิ่ม ไม่ค่อยปฏิบัติตามความรู้ที่ตัวเองได้เรียนรู้มา รู้ว่าสุนัตตั้งเยอะแยะ แล้วก็ไม่เคยไปทำนะ ก็หมายความว่าเราก็ยิ่งห่างไกลจากอัลลอฮ์ والعياذ بالله ฉะนั้นเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติมัน من ازداد علما ولم يزدد هدى لم يزدد من الله إلا بعدا. والله سبحانه وتعالى أعلم.